โตเกียวแล้ว
ครับ
มีเงินมีคำมี FC เป็นยังไงบัดนี้
ก็ ที่แรกก็บ่ได้ติดต่อไปว่า ตอนนั้นผมก็แบบบ่ทันได้มีเงิน แบบบ่ทันได้ติดต่อไปหาลูกเจ้าของแม่นครับ
ก็หาเช้ากินค่ำบ่ติ
แล้วก็ทีนี้ก็ พอได้มาอยู่กับบอสแล้วก็มีงานมีเงินก็ คิดหาลูกเลยครับผมก็ เลยส่งเงินให้ทางลูกเลยครับก็
อืม
ติดต่อแม่เพิ่นไป ว่าค่าใช้จ่ายหลายบ่มีลูกมันต้องนั้นนี้
หมายถึงว่าก่อนหน้านี้ที่อาจจะบ่ได้ติดต่อไปเป็นประจำหรือว่าบ่ได้เข้าไปแบบว่าดูแลเต็มที่ในฐานะแบบว่า
แม่นครับ
โอเคถ้าเป็นพ่อแหละแต่ว่าเพราะอะไรเพราะเงิน
แม่นครับก็ยังหาเช้ากินค่ำแล้วก็
อะไรมันเป็นยังไง
แต่สของยัง
ก็คือเลี้ยงปากเจ้าของกับบ้านมม
แม่นครับผมก็เลยแบบ ยัง เพิ่งสึกออกมาได้ประมาณเดือนหนึ่งก็มีงานกับบอสเลยครับบอสก็เลยติดต่อมาเลยครับ
อ๋อ
EP 1ก็ยังไม่ได้มี FC เลยถูกไหม EP
ใช่ใช่ครับ
อืม
กระจังมาสั่งตอนนี้เรา EP 20มันระยะเวลามันสั้นอยู่นะถูกไหมแบบ
ครับ
กว่า